มาสราอุย ฟูลแบ็กบาเยิร์นมิวนิกกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ สนนราคาอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์บวก add-on เรียบร้อยแล้ว จะเซ็นสัญญากันอยู่ที่ 5 ปี และมีออปชั่นบวกอีก 1 ปี ในขณะเดียวกัน อารอน วันบิสซาก้า แบ็คขวาของแมนยูปัจจุบันกำลังได้รับความสนใจจากเวสต์แฮม เป็นที่เข้าใจกันว่าหากดีลทั้งสองนี้จะเกิดขึ้น อารอน วันบิสซาก้าต้องย้ายออกจากแมนยู และมัสราอุยก็จะเข้ามาแทนที่ของไอแมงมุม เรามาทำความรู้จักมัสราอุยกันนะครับ มัสราอุยในวัย 26 ปี เป็นนักเตะทีมชาติโมร็อกโก เจ้าตัวเคยสังกัดทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก่อนที่จะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกในปี 2022 สไตล์การเล่นของเขาเป็นฟูลแบ็กจอมบุก และมีความสามารถในการลากเลื้อย พาบอลไปข้างหน้าได้ดี มีทักษะในการเอาตัวรอดจากพื้นที่แคบๆ เป็นนักเตะที่มีความเร็ว เปอร์เซ็นต์ในความแม่นยำในการครอสถือว่าโอเคเลยทีเดียว สถิติเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากับบาเยิร์นมิวนิก เจ้าตัวลงเล่น 28 นัด แอสซิสต์ 4 ครั้งในทุกรายการ หากเรามาเทียบปอนด์ต่อปอนด์ไอแมงมุมกับมัสราอุย เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าแนวทางของเทนฮากต้องการเกมรุกมากกว่านี้ วันบิสซาก้าเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้ดี หากดวล1ต่อ1ยากที่จะผ่านแกไปได้ ในส่วนของมัสราอุยเป็นนักเตะที่เล่นเกมรุกได้โดดเด่นอีกคนหนึ่ง ในส่วนนี้อาจจะเพิ่มมิติการขึ้นเกมด้านข้าง ทั้งคู่ต่างโดดเด่นคนละเวกันเลย ก่อนหน้านี้เทนฮากเคยคุมอาแจ็กซ์และมีมัสราอุยอยู่ในทีมด้วย เจ้าตัวคงมีคู่มือและวิธีการใช้งานนักเตะที่คุ้นเคย และหวังว่าคู่มือที่มีอยู่จะสามารถรีดศักยภาพของนักเตะได้มากที่สุด และไม่ลงเอยเหมือนกรณีของดอนนี่ ฟันเดอเบกที่ไม่สามารถสอดแทรกมาเป็น 11 ตัวจริงได้สำหรับแฟนๆแมนยูบางคนคงจะเสียดายที่จะต้องเสียวันบิสซาก้าไป แต่ถึงยังไงก็ตามต้องชื่นชมบอร์ดบริหารของแมนยูสำหรับตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้ พวกเขาเดินเกมได้เร็วมากๆ มันช่างแตกต่างเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างฟ้ากับเหว เมื่อฤดูกาลก่อนหน้านี้เรามักจะได้ยินบ่อยๆก็คือ อีก 48 ชั่วโมง นักเตะกำลังจะมา สุดท้ายก็รอเก้อ สุดท้ายนี้มัสราอุยจะร่วมก๊วนผีแดงหรือไม่ก็ต้องติดตามข่าวต่อไปจนกว่าจะออก Official จากสโมสรเอง